ค่ะนี่ก็เป็นก๋วยเตี๋ยววุ้นเส้นเย็นตาโฟท่าสยามนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะมาลองทำดูนะคะ ว่ามันจะอร่อยสมชื่อหรือเปล่านะคะ เขาบอกว่าอร่อยมากเนาะ ก็หน้าตาน่ากินเลยทีเดียว ค่ะเดี๋ยวเราจะลองแกะออกมานะคะ ว่าข้างในมีอะไรบ้างนะ โอเค แต่แพนแพนก็จะมีนี่เลยน้ำซอสนี่ก็ออกสีแดงๆเลือดเลือดหมูนะคะ แล้วก็มีอันนี้อะไรเนี่ย ผงอะไรสักอย่างนะคะ เป็นผงก๋วยเตี๋ยวนะคะ แล้วก็มีน้ำมัน นี่นะ แล้วก็มีวุ้นเส้นอยู่ นี่ค่ะ ประมาณนี้ ก็สำหรับหนึ่งที่นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปทำกันเลยเนาะวันนี้นะคะเราจะมารีวิวก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟกันนะคะ ของท่าสยามเนาะยี่ห้อท่าสยาม ว่าจะอร่อยไหมนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะใส่เครื่อง มีนี่นะคะ ถั่วงอก แล้วก็มี อันนี้ผักบุ้งจริงต้องใช้เป็นผักบุ้งแก้วเนาะ แต่ว่าเราไม่มีเราก็ใช้เป็นผักบุ้งอันนี้แทนนะคะ นุ่นจะใส่ผักบุ้งด้วยนะ แล้วก็จะมีเห็ดชิเมจินะคะ เดี๋ยวใส่ไปด้วย แล้วก็มีปลาหมึกนะคะ เดี๋ยวจะใส่ปลาหมึกสดนะคะ ลวกใส่ลงไป จะได้คล้ายๆกับเย็นตาโฟทะเลอะไรอย่างนี้เนาะ เย็นตาโฟปลาหมึก เดี๋ยวขอหั่นผักบุ้งก่อนนะ เดี๋ยวเราจะเอาเอาผักนะคะ ไปลวกนะคะ แต่นุ่นจะไม่ลวก เอ่อถั่วงอกนะ เพราะว่าชอบกินแบบกรอบๆเนาะ ถ้าใครไม่ชอบกินกรอบๆก็ลวกเอาหน่อยนะคะ โอเค นี่เราก็ได้ผักแล้วกับ นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปลวกกันค่ะค่ะ ตอนนี้ก็นุ่นก็ต้มน้ำนะคะ น้ำก็เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอา เอาปลาหมึกลงไปลวกก่อนนะคะ ปลาหมึกนะคะ นี่ ปลาหมึกเราหั่นไว้แล้ว ปลาหมึกนี่ไม่ต้องลวกนานมากค่ะ เมื่องั้นมันจะแข็งเนาะ มันจะได้กรอบๆก็เดี๋ยวรอเขาสุกสักแป๊บนึงนะคะ ค่ะตอนนี้ปลาหมึกของเรานะคะ ก็สุกเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เราก็ตักขึ้นนะคะ ใส่ชามไว้ได้เลยนะคะ ชามนี้ที่เราใส่ ถั่วงอกไว้เนาะ โอเค เดี๋ยวเสร็จแล้วนุ่นจะเปลี่ยนน้ำนะคะ แล้วนุ่นก็จะ ลวกผักต่อนะคะ ค่ะ เราก็เปลี่ยนน้ำนะคะ หรือใครจะลวกผักก่อนก็ได้นะคะ นุ่นจะทำอาจจะทำผิดไปนิดนึง น่าจะถ้าลวกผักก่อนก็ลวก ปลาหมึกได้ต่อเลยนะคะ ค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็เอาผักลงไปลวกเลยค่ะ ผัก เอ่อ บุ้งกับ เห็ดที่เราเตรียมไว้นะ ลงไปลวกเลยค่ะ อ่า ความสุกก็แล้วแต่ค่ะ ใครชอบแบบไหนก็จัดไปเลยนะคะ ใครชอบกรอบๆหน่อยก็ลวกแป๊บเดียวนะคะ โอเคค่ะ นุ่นจะเอาประมาณนี้เนาะ แล้วเดี๋ยวนุ่นจะกรองเอาผักออกนะคะ นี่ เราก็ได้ผักแล้วนี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาเทใส่ ชามนะคะ นี่เลย ค่ะ ก็อันนี้ก็เตรียมรอไว้เลยนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะใส่ กระเทียมเจียวเนาะ กระเทียมเจียว นี่นะคะ กระเทียมเจียวของนุ่นจะเป็นแบบนี้นะคะ แบบสำเร็จรูปนะคะ แล้วก็ใส่ไปเนาะ แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ ว่าใคร ชอบก็ใส่เยอะเนาะ นุ่นจะใส่ประมาณนี้นะ โอเค แล้วนุ่นนะคะ ก็จะใส่นี่ลงไปด้วย นี่ น้ำพริกเผานะคะ น้ำพริกเผายี่ห้อนี้เผ็ดมาก เผ็ดสะใจ เขาเขียนว่าเผ็ดสะใจ เผ็ดจริงๆนะคะ ใส่นิดเดียวก็เผ็ดแล้วนะคะ นุ่นใส่ไปแค่ประมาณจิ๊ดเดียวพอนะคะ นี่ค่ะ แค่นี้ก็เผ็ดแล้วนะคะ โอเค ค่ะ ตอนนี้นะคะ นุ่นก็จะต้มเส้นนะคะ เส้น เส้นวุ้นเส้นนะคะ แต่ตอนนี้เราก็เอาซอสมาใส่ได้เลยนะคะ เราใส่ซอสมาใส่รอได้เลยนะคะ นี่ ใส่ซอสรอเลย ก็ใส่ผงลงไปนะคะ เป็นผงก๋วยเตี๋ยวแหละเนาะ คือเครื่องนี่เขาค่อนข้างให้แบบเยอะมากเลยนะ แบบเข้มข้นอะ คิดว่าน่าจะเข้มข้นแน่นอนเลย เนี่ย ดูจากเครื่องแล้วอะ คือแบบเครื่องแน่นอะ อ่ะ ใส่น้ำมันเลยนะคะ นี่น้ำมัน โอเค แล้วก็เป็นน้ำซอสเย็นตาโฟเนาะ ใส่ลงไป นี่ เหมือนจะอร่อยอ่ะ <laughs> เดี๋ยวต้องลองชิมเนาะ โอเค ทีนี้เราก็รอน้ำเดือดนะคะ เราก็ ลวกเส้นแล้วก็เอาน้ำกับเส้นใส่ไปพร้อมกันเลยเนาะ โอเค ตอนนี้น้ำเราเดือดแล้วนะคะ นุ่นจะใส่เส้นลงไปเลยเนาะ นี่ปึ๊บลงไป เอาก้นๆด้วย โอเค เขาบอกว่า สามถึงห้า นาทีนะคะ เข้าไมโครเวฟ แต่ว่าเราต้มเนาะ เราก็สัก สองสาม นาทีนี่แหละค่ะ ยังไม่สุกนะคะ เดี๋ยวรอสักแป๊บนึง โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ น้ำก็เดือดแล้ว แล้วก็เส้นก็ค่อนข้างจะสุกแล้วนะ นี่ เห็นไหม จะบอกว่าชิม เมื่อกี้ลองชิมเส้นดูอะ เส้นมันก็แบบเหนียวนุ่มดีอะค่ะ มันไม่เหมือนวุ้นเส้นที่เราซื้อทั่วไปนะ เออ ถ้าใครลองชิมก็ลองคอมเมนต์บอกนะคะ ว่ามันเหมือนวุ้นเส้นที่เราชิมไหม แต่นุ่นว่ามันไม่เหมือนนะ มันเหนียวนุ่มอะ มันแบบ มันไม่เหมือนวุ้นเส้นทั่วไปที่เราแบบเอามาแช่น้ำแล้วก็เอามากินใช่ไหม อันนี้แบบเหมือนเขาทำพิเศษอะ เออ มันเหนียวนุ่มนะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ เราก็จัดการเลยนะคะ เอาเส้นใส่ลงไปพร้อมกับน้ำด้วยเนาะ แต่ว่านุ่นจะไม่ใส่น้ำเยอะนะ เพราะว่ามันจะได้เข้มข้นไง มันจะได้อร่อยอร่อย ใส่น้ำไม่ต้องหมด พอแล้ว นี่นะคะ นี่ แล้วเราก็จัดการคน ให้ดู ให้ดูแบบใกล้ๆ เออ นี่นะเฮ้ย เออ น่ากินมากนะคะ สีได้นะ ใครมีกุ้งก็ใส่กุ้งหรืออะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่เลย แต่ถ้านุ่นนุ่นชอบกินกับปลาหมึกนะ เพราะว่ามันเข้ากันดี ทะเลอ่ะ แบบกุ้งปลาหมึก หรือไม่ก็เนื้อปลาลวกอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ เดี๋ยวขอชิมก่อนนะ โอ้โห คือแบบ สีได้นะ เดี๋ยวลองชิมดู อืม รสชาติก็ได้ อืม คือไม่ต้องปรุงเลยอะ ไม่ต้องปรุงเลยจริงๆ แต่นุ่นน่ะชอบกินเผ็ด นุ่นขอใส่พริกอีกหน่อยนึงนะ โอเค เดี๋ยวนุ่นขอใส่พริกอีกนิดนึงนะคะ มันยังเผ็ดไม่ค่อยสะใจเราเท่าไหร่ โอเค นี่น่าจะได้แหละ เฮ้ย คืออร่อยจริงอะ คือแบบเหมือนเย็นตาโฟที่เมืองไทยเลยอะ เซอร์ไพรส์มากนะคะ ดู คือเขาทำออกมาได้อร่อยมากจริงๆ โอ้ย มีก๋วยเตี๋ยวกินแล้ว เอ้ย คือดีจริง โอเคนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปโซยแล้วนะคะ <laughs> ก็เอาเป็นว่าเต็มสิบนะ เดี๋ยวจะมาให้คะแนนนะคะ เต็มสิบนุ่นจะให้ ให้สิบเลยดีกว่า อร่อยมากนะคะ โอเค คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวขอไปโซยเย็นตาโฟก่อนนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ถ้าใครสนใจก็ลองไปซื้อมาชิมดูนะคะ แต่ว่าต้องใส่เครื่องแบบนี้นะ ถึงจะอร่อยนะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ